สวัสดีครับนักเรียนเรามาดูนะครับการคูณจำนวนคละนะครับ การเราที่เราจะคูณจำนวนคละเนี่ยนะครับ เราคูณจำนวนคละเนี่ยไม่ยากเลยนะครับเราก็มีขั้นตอนนะครับอยู่ นะมี step การทำอยู่นะครับหนึ่งก็คือให้เราเปลี่ยนจาก จำนวนคละนะ ให้เป็นเศษเกิน นะครับ อ่ะครูทำ step ที่1ก่อนนะครับเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน2คูณ3ได้6 6บวก1ได้เศษ7ส่วน2นะครับ3คูณ5เป็น15บวก2เป็น เศษ17ส่วน3โอเคไหมนี่ก็คือขั้นที่1ต่อมา ก็ทำการคูณนะครับต่อมาก็ทำการคูณ การคูณเศษส่วนก็คือบนคูณบน7คูณ17ได้เท่าไหร่นักเรียน7คูณ17ได้119ไหม ล่างคูณล่าง เมื่อเราได้เศษเกินเสร็จแล้วปั๊บ นะครับ step ต่อไปก็ไม่ยากก็ทำเศษเกินนั้นให้เป็นจำนวนคละ นะครับก็พอคูณเสร็จเราจะได้เศษเกินออกมาใช่ไหม เมื่อเราได้เศษเกินก็กลับให้เป็นจำนวนคละ นะครับนี่ก็คือ step ของการคูณ จำนวนคละ เพราะฉะนั้น6นะครับ6 6 1 6เหลือเศษ5 6 9 54ก็19เศษ5ส่วน6นะครับเพราะเรื่องการคูณจำนวนคละนี้ไม่ยากนะครับ step แรกก็คือเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินต่อมาก็คูณแล้วเราก็เปลี่ยนเศษเกินกลับมาเป็นจำนวนคละอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูต่อ นะครับดูต่อนะ สมมติว่าครูมี8เศษ1ส่วน2คูณกับ3เศษ2ส่วน5นะครับ8เศษ1ส่วน2คูณกับ3เศษ2ส่วน5ทีนี้เราทำยังไง ทีนี้เราทำยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนจากจำนวนคละเป็นเศษเกิน8เศษ1ส่วน2ก็8 2 16บวก1ก็เป็นเศษ17ส่วน2ตัวนี้5ใช่ไหม5คูณ35บวก2ก็เป็น17ส่วน5นะครับ17คูณ17ได้เท่าไหร่289ไหมนักเรียน ไม่รู้นะครับ ครูลองคูณดูครูคูณว่า17 17 289 7 1 7จึ๊ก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 ได้289จริงนะครับ โอเคไหม step ต่อมานักเรียนก็ทำการคูณเศษคูณเศษ17 17 289ส่วนคูณส่วนได้10นะครับ10หาร28ได้กี่ครั้ง12 20 นะครับ 8 เป็น 280 เศษ 9 ส่วน 10 ทันไหม เพราะฉะนั้นการคูณจำนวนคละนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน step ต่อมา เราก็ทำการอะไรได้เลยครับทำการคูณนะเมื่อคูณเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเศษเกินนั้นกลับไปเป็นจำนวนคละอีกนะครับ นี่ก็คือ step นะครับของการเปลี่ยนจำนวนคละ ในการคูณจำนวนคละนะครับนะ